แต่สมัยก่อนนั้นเขาเรียกงูไล่ใต้ เมื่อก่อนเขาจะหาปลาตามในคลองเกตมีคบใต้ แล้วก็มีเกียงเกตงูปล้องทองมันเห็นปุ๊บมันจะไล่ขึ้นมาเลยไล่ขึ้นเรือเลย
ครับ
ตามบนเรือถ้ามีคบใต้นะมันจะมาเจาะเจาะเจาะจนว่าคบใต้จะดับเลย
ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตำนานโบราณโบราณอย่างหนึ่งนะครับ ที่บางคนบอกว่ามันเกิดขึ้นจริง นั่นก็คือตำนานงูไล่ไฟครับ จริงๆตำนานนี้เนี่ยจะเป็นคำบอกเล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เพื่อเตือนคนที่ออกไปไหนในยามค่ำคืนให้ระมัดระวังตัว เพราะมันจะมีงูบางชนิดนะครับ ที่พอเห็นไฟแล้วเนี่ยเขาจะทำการเลื้อยเข้าใส่หรือพุ่งเข้าใส่ นะครับ ซึ่งงูดังกล่าวนะก็จะมีงูสามเหลี่ยมและงูป้องทองนะครับ ที่เขาบอกกันมาว่าถ้ามันเห็นไฟเนี่ยจะพุ่งเข้าหาทันที จากที่ผ่านมานะครับ เราก็เคยมีการทดสอบนะครับ โดยการทำการทดลองนะฮะเอาไฟนะครับ ไปส่องหน้าที่งูสามเหลี่ยมนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีพฤติกรรมในการไล่ไฟ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีหลายท่านที่ยังยืนยันนะครับว่าตัวเขาเองเคยประสบเหตุการณ์งูไล่ไฟจริง ๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีบรรพบุรุษเล่ามานะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ลองไปรับฟังได้ครับ
สมัยก่อนพ่อพี่แกหาปลาตามในคลองบึงขุนทะเล ที่นี่แหละขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์นี่แหละ เมื่อก่อนเขาจะหาปลาตามในคลองแล้วก็ เกตมีคบใต้ แล้วก็มีเกียงเกตสมัยก่อนเกียงเกต งูปล้องทองมันเห็นปุ๊บมันจะไล่ขึ้นมาเลยไล่ขึ้นเรือเลย
ครับ
ตามบนเรือถ้ามีคบใต้นะมันจะมาเจาะเจาะเจาะจนว่าคบใต้จะดับเลย
นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยครับ เพราะว่าจากการที่เราทดสอบเนี่ย มันไม่มีพฤติกรรมในการไล่ไฟ แต่ทำไมถึงมีบางคนบอกว่ามันไล่จริงๆนะครับ เราก็เลยนะครับทำการเดินทางนะครับไปกับพี่ใหม่นะครับ เพื่อไปดูงูปล้องทองนะครับ ที่มีพฤติกรรมในการตามไฟ เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็นะ มืดแล้วนะก็เป็นเวลา ที่เราอาจจะพบงูปล้องทองที่กำลังออกหากินได้ คราวนี้ที่นี่มันน่าสนใจยังไงนะก็พอดีพี่ไมค์เขาเล่าให้ฟัง เขาว่างูปล้องทองที่นี่มันทำไมนะพี่ไมค์
มีไล่ควายเขาก็มาหาปลา
อ่า
เขามาหาปลาเจอแล้วก็ไล่ควายเขาวิ่งหนีบ่อย
อ่าฮะ
เขาวิ่งหนีบ่อยมาก เขาแบบเขาคนชาวบ้านเขาไม่รู้เขาก็กลัว
ครับ
วิ่งหนีบ่อยเลย
คือ เรื่องของงูปล้องทองหรือว่างูสามเหลี่ยมไล่ไฟเนี่ยมันก็จะเป็นความเชื่อนะครับซึ่งเราก็ เคยพยายามพิสูจน์มาแล้วนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราสงสัยก็คือว่ามันจะมีในเรื่องราวของพฤติกรรมที่แตกต่างในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง นะครับที่นี่เขาบอกว่ามันมีงูปล้องทองที่บอกว่าพอเจอไฟแล้วเลื้อยเข้าหาเลย
ใช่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 เจอไฟเลื่อยเข้าหาเขา
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาพิสูจน์เรื่องนี้กันนะก็จะลองไปดูกันนะ ก็เดี๋ยวลองค่อยๆไปเรื่อยๆคืองูปล้องทองเนี่ยจะเป็นงูที่ ออกหากินในเวลากลางคืนนะพอช่วงเย็นเขาก็จะลงจากกิ่งไม้คือกลางวันเขาจะนอนนิ่งอยู่แบบเนี้ยพอเย็นเขาก็จะลงมานะครับเพื่อหากินพวกปลาพวกกบพวกเขียดนะ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ สามารถเจอเขาได้เปล่านะ
เปียกนะ โอ้ เยอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นะ
เจอแล้วนี่
ต้องขอป่ะ
นี่
ต้องฟอง
เจอแล้ว งูปล้องทองนะฮะ โอเคตัวใช้ได้เลย น่าจะไม่รู้กินอิ่มหรือยังนะแต่ว่า เหมือนกำลังลงมาข้างล่าง เฮ้ยพี่โดม
ใช่
นี่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาตั้งใจจะลงไปข้างล่างอยู่แล้วหรือว่าเขาตามไฟที่เราส่องขึ้นมานะเรื่อยลงมาเรื่อยๆ
มันเลื้อยลงมานะเหมือนกับว่า ลงมาหาเราอะ
เขาบอกว่ามันไม่ชอบไฟถ้าเจอมันจะต้องเลื้อยเข้ามาพุ่งเข้ามาแล้วก็ดับไฟ อันนี้นะครับข้อเท็จจริงอย่างนั้นเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้างูตัวนี้สนใจแสงไฟมากๆตรงนี้เนี่ยเราทำได้แค่สันนิษฐานนะครับเพราะว่า ในบางพื้นที่เราก็เจองูบ้องทองพอเอาไฟส่องมันหนี นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเลื้อยเข้าหา
อ่า
อาจจะไม่ได้เลื้อยเข้าหาอาจจะเลื้อยลงมาเพื่อลงข้างล่างแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้กลัวไฟของเราเลย
อืม ใช่ใช่
โอเคฮะตอนนี้เหมือนเขาตกใจนะ เลื้อยขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตเอามาดูนะมาถ่ายภาพไว้เล็กน้อยนะ ดูเหมือนว่าพอเจอเราจังๆรู้ว่าเป็นคนเขาก็ตกใจนะ เดี๋ยวใครช่วยรบกวนเอาเขาลงมาดูหน้าค่าตาหน่อยครับ
อ๋อปล่อย
อย่าทำตามนะครับคืองูปล้องทองเนี่ย จริงๆแล้วเป็นงูที่จัดอยู่ในกลุ่มงูเขี้ยวพิษหลังนะก็จะมีพิษอ่อนนะครับ
นี่เราก็ ไม่ทำเขารุนแรง
ครับนี่เราค่อยๆนะ
ค่อยๆเรื่อยๆเราก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ปลดหาง ครับ
ต้องขออนุญาตนะบันทึกภาพเขาไว้หน่อยนะครับอาจจะ รบกวนเวลาหากินบ้างเล็กน้อยนะ โอเค นี่ครับงูปล้องทองนะครับ มาดูลักษณะครับระวังระวังระวังหน้าระวังหน้าระวังหน้า นะครับ ลักษณะนะคืองูปล้องทองเนี่ย บ้างเขาก็บางพื้นที่เขาเรียกงูสามเหลี่ยมแต่ไม่ใช่นะงูสามเหลี่ยมก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะ คือคนชอบเรียกสลับกันไปมาแต่งูปล้องทองนะจะต่างจากงูสามเหลี่ยมนะครับก็คืองูสามเหลี่ยมเนี่ยลำตัวเขาจะเป็นปล้องนะครับปล้องเหลืองสลับดำ แต่งูปล้องทองนะตัวจะเป็น สีดำนะฮะนะท้องสีดำๆแล้วก็จะมีขีดสีเหลืองเห็นไหมฮะ เป็นขีดแบบนี้ทั่วลำตัวเลยเห็นไหมพอโดนแสงเนี่ยมันจะมีการสะท้อนเป็นประกายเหลือบลุ้งสวยงามมากครับตัวนี้ สมบูรณ์มากฮะ แถวนี้กลัวกันไหมพี่ไม้
คนกลัววิ่งหนีเลย
อ่าฮะ
พอมันไล่ไฟก็วิ่งหนีกันหมดทิ้งเบ็ดทิ้งอวนก็ยัง
อือนี่เนี่ย อือฮึ นะครับชื่อสามัญของงูปล้องทองนะเขาก็เรียกว่า mangrove cat snake นะก็คือจะเป็นพวกกลุ่มพวกงูตาแมวนะครับก็จะเป็นงูประจำพื้นถิ่นภาคใต้อีกชนิดหนึ่งนะคือปล้องทองเนี่ยจะไม่เจอที่ภาคอื่นนะนอกยกเว้นภาคใต้นะครับ คือตอนแรกอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าเหมือนจะไล่ไฟนะแต่จริงๆแล้วมันเหมือนสงสัยมากกว่าพอเห็นว่า แสงสว่างจ้าที่แท้คือมนุษย์เนี่ยเขาก็เลื้อยหนีขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ และพอเรามาอยู่ในประเด็นของงูปล้องทองนะครับก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่างูปล้องทองเนี่ยเป็นงูที่มีพิษอันตรายหรือไม่พิษของเขารุนแรงขนาดไหนนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่างูปล้องทองเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มงูเขี้ยวพิษหลังหรือว่ากลุ่ม Black Fang Black Fang ตรงนี้ก็คือว่าเขี้ยวพิษเขาจะไม่ได้ติดอยู่ด้านหน้านะครับเหมือนงูเห่าและงูจงอางนะครับแต่จะอยู่บริเวณใกล้ๆทางใต้ดวงตาซึ่งรูเขี้ยวของงูกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีรูน้ำพิษนะครับคือจะเป็นแบบเขี้ยวตันนะครับเวลากัดเหยื่อนะครับก็พิษจะไหลจากต่อมพิษเนี่ยไหลไปตรงเขี้ยวนะครับเพื่อที่จะให้พิษทำงานคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันก็จะมีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงของพิษงูนะครับจากการอ้างอิงผล LD50 LD50 เนี่ยมันคือเป็นการทดสอบนะครับพิษของงูกับหนูทดลอง คือต้องบอกว่าการทดสอบพิษงูกับสัตว์อะไรก็ตาม สุนัขหนูแมวเนี่ย สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีปัจจัยร่างกายที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลที่ได้จากหนูเนี่ยมันไม่ได้ตอบคำถามว่ามันจะเป็นผลที่มีความรุนแรงเดียวกับมนุษย์ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าคนที่เคยถูกงูปล้องทองกัดจะมีอาการอะไรบ้างครับ
พี่ก็โดนมาหลายครั้งแล้วโดนกัด ถ้ามันกัดธรรมดามันไม่ขย้ำใช่ไหมกัดปุ๊บมันปล่อยเราก็เจ็บเจ็บธรรมดาเจ็บแผลเลือดออกกัดพี่เลือดออกเต็มหมดเลย มันก็เจ็บธรรมดาแต่เมื่อมันกัดขย้ำปุ๊บมันจะปวดตุ๊บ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 แต่มันก็ไม่แรงไม่แรงเหมือนกับพิษงูอื่น
สำหรับความรุนแรงของพิษในงูปล้องทองเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มงูพิษอ่อนครับ พิษอ่อนในที่นี้ก็คือว่ามันอาจจะมีผลกระทบที่รุนแรงนะครับสำหรับสัตว์ที่เป็นเหยื่อ แต่สำหรับมนุษย์แล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการแค่ปวดคัน บวม หรือกรณีที่รุนแรงหน่อยอาจจะมีอาการช้ำเลือดที่เกิดขึ้นบริเวณผิวหนังนะครับ เคยมีกรณีคนถูกงูปล้องทองกัดแล้วต้องเข้าโรงพยาบาล แต่นั่นเกิดจากภาวะแพ้พิษครับ ก็คือว่าร่างกายเขาเนี่ยแพ้องค์ประกอบในพิษของงูปล้องทองนั่นเองนะครับ และจากที่เราไปทำการพิสูจน์ด้วยตัวเองนะก็พบว่ามันมีพฤติกรรมในการที่พยายามที่จะเลื้อยเข้าหาไฟจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเลื้อยเข้ามาทำอะไรนะครับ เราก็พยายามที่จะหาคำตอบนะครับ แล้วก็ได้นำประสบการณ์ในอดีตเนี่ยมาใช้ในการที่จะสันนิษฐานนะครับ หรือว่าเป็นสมมติฐานในการอธิบายในครั้งนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ คือเท่าที่เห็นเนี่ย เวลางูเขามองเห็นไฟเนี่ย เขามีพฤติกรรมเหมือนสงสัย คือต้องอธิบายครับว่างูบางตัวเนี่ยไม่รู้จักไฟนะครับพอเห็นไฟเนี่ยเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนที่มืดมิดเนี่ยมันก็จะมีความสงสัยนะครับ แล้วก็อาจจะเลื้อยเข้ามาดูนะครับ หรืออาจจะเป็นกรณีในเรื่องของพฤติกรรมในการเรียนรู้ คือในอดีตเนี่ยผมเคยได้ไปตามนะครับสำรวจหางูปากกว้างน้ำเค็มนะครับที่จังหวัดตราด นะครับ แล้วก็ไปได้รับฟังคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ว่า งูไล่ไฟเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะงูสามเหลี่ยมนะ มันมีงูชนิดอื่น เช่น งูปากกว้างน้ำเค็ม แล้วก็งูเหลือมด้วย การที่มันเห็นไฟแล้วเลื้อยเข้ามาบนเรือเนี่ย เนื่องจากว่ามันรู้ว่าเรือที่มีไฟเนี่ยบนเรือมีปลาอยู่นะครับ แล้วพอเขาปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันขึ้นมากินปลาครับ ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าการที่งูเลื้อยตามไฟเนี่ยอาจจะเกิดมาจากความสงสัยว่านั่นคืออะไร หรือ 2 มีพฤติกรรมในการเรียนรู้ว่าตรงไหนที่มีไฟก็จะมีอาหารนั่นเองนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้ไข ความลับถอดรหัส ในสิ่งที่ผมก็สงสัยมานานนะครับว่ามันมีการตามไฟจริงไหมนะครับ คือโดยปกติที่เคยไปแล้วเนี่ยก็ไม่เคยเจอที่งูสามเหลี่ยมหรือปล้องทองจะไล่ไฟนะครับ ก็มีตัวนี้แหละครับที่เขาพยายามเลื้อยลงมาเพื่อหาไฟ นะครับอย่างที่บอกครับว่าบางทีนะครับความเชื่อ คำบอกเล่าตั้งแต่โบราณเนี่ยอย่าไปพูดว่างมงายนะครับเขาอาจจะมีองค์ความรู้ในสมัยของเขาแล้วก็มีพื้นฐานความจริงนะครับดังนั้นความเชื่อตำนานต่างๆนะครับเราควรให้ความเคารพนะครับแล้วก็ พยายามอธิบายนะครับในความเป็นจริงที่มีการพัฒนาขึ้นในปัจจุบันนะครับวันนี้เราก็คิดว่าคงให้ความรู้กันพอสมควรแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ